โอเค อ่ะ จะตัดเลยไหมอ่ะตัดเลย เอาพลาสติกก่อน
ตัดเลย
พลาสติกมันจะตัดไม่ออกนะเธอต้องแงะออกก่อนโอเค
นี่นี่นี่
จัดอ่ะ
ดูตอนแงะดูตอนแงะ
นี่ฝีมือลูกสาวนะจ๊ะ
เก่งมาก
ฝีมือลูกสาว
คุณตาเท่าไหร่อ่ะ
เอาออกวางข้างล่างวางข้างล่าง
คุณตาเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ฟรีใช่ไหม
5 ปอนด์ รูปไหล โอเค ยืนใกล้ๆดิจ๊ะ
เป็นไง
เออซอยได้อีกเขากินไม่หมดหรอกอันนึง เออ บรรจงหั่นหรือเปล่าน่ะหรือจะรีบ
ซอยเก่ง
ไปไหนฮะ
จะรีบไปไหนซอยเก่ง นี่ก็ถามว่าขยันซอยก็บอกซอยเก่งซอยผมเก่ง ตอนเล็กไปแล้ว
โอเค ปึ๊บชึบโอ้ยหั่นไม่ขาดชับชับ
พอแล้ว พอแล้ว
หั่นนี่หั่นนี่
อันนั้นยังไม่หั่น
โอเค สิงโตสิงโตสิงโต สิงโตใครเอาโทรศัพท์ไปวางไว้น่ะ
มาเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรียกก่อน
โทรศัพท์ใครไปวางไว้นั่นทำไม โทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใครไปวางไว้ไป ฮะ ใช่เหรอไม่ใช่
คนสวยสวยแล้ว ถ่ายไว้นะ สวยแล้วสวยแล้ว
เย้เลยครับโอเคครับเรียบร้อยครับ
สวัสดีค่ะพี่ลำนะขอเชิญนะคะ
อ๋อยายคนนะ
เสียงดีประจำเพื่อนๆเลยค่ะคนนี้เสียงดีมาก มาเร็วมาเร็วมาเร็วสวัสดีค่ะพี่
มาที่หลังยังดีกว่าไม่มา <laughs> นะครับ โอเคครับเนี่ย
กินขนมด้วย
หาขนมด้วย โอเคครับ